สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟพาทำนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านได้มาทำเมนูอาหารหลากหลาย และเทคนิคต่างๆ มากมายไปด้วยกันกับ Chefrin ก่อนที่จะลงมือเข้าครัวกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Chefrin ด้วยครับ
ครับวันนี้นะครับเชฟพาทำการคองกาเซ่นะครับ ใครที่เคยได้ยินนะครับคำว่าคองกาเซ่ หมายถึงอะไรนี่แหละครับคลิปนี้นะครับ Chefrin จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับคำนี้ให้ได้ฟังกันนะครับ หลายๆคนนะครับทำงานเป็นพ่อครัว เป็นกุ๊กนะครับในห้องอาหาร ฝรั่งนะครับทำอาหาร ฝรั่งที่เขาจะเรียกซอส มะเขือเทศนะครับที่ทานกับสปาเกตตี้เองก็ดี ที่ใช้ทำกับ อะไรอย่างอื่นเองก็ดีนะครับที่เขาเรียกกันว่าซอสคองกาเซ่นะครับวิธีการทำนะครับ วันนี้เลยฮะ Chefrin มาอธิบายให้ ได้เข้าใจกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Chefrin ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คองกาเซ่นะครับ Tomato concassé หรือซอสคองกาเซ่นะครับจริงๆแล้วนะครับ คำนี้มาจากการทำคองกาเซ่มะเขือเทศ นะวิธีการนะครับก็คือมะเขือเทศสดๆนี่นะฮะ เราจะนำมาผ่าแบบนี้นะครับ ผ่าบั้งตรงหัวนะครับเป็นกากบาทจากนั้นนะครับ เราจะนำไป จุ่มในน้ำร้อนเดือดๆนะฮะ นี้เราเตรียมมะเขือเทศแบบนี้ก่อนนะครับ มะเขือเทศผ่าหัวนะครับกากบาทแบบนี้ แล้วก็นะครับน้ำแข็งนะครับเตรียมไว้สำหรับการนำมะเขือเทศนะครับที่จุ่มไปในน้ำร้อนนะฮะเราก็จะมาน็อกน้ำแข็งในทันที นะฮะเพื่อที่จะให้ผิวของมะเขือเทศนะครับเนื้อของมะเขือเทศก็ไม่เละนั่นเองนี่ครับน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับ เราจะใส่เกลือลงไปนะครับต้มน้ำนะครับเดือดๆใส่เกลือลงไป นะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้น้ำ3ลิตรนะฮะ พอน้ำสะอาดนะครับตั้งให้เดือดเลยดังนั้นมะเขือเทศนะครับ เปิดไฟแรงนะครับมะเขือเทศที่เราผ่าหัวไว้นะฮะนำลงไปเลย นะครับลงไปในแช่ในน้ำร้อนนะฮะทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะครับ 1-2 นาทีนะครับประมาณนี้ไม่เกินนะถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเนื้อเขาจะเละนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือ เปลือกนะครับเปลือกมะเขือเทศที่เราผ่าไว้เนี่ย เขาจะปริออกมาจาก ตัวเนื้อของมะเขือเทศนะครับ เนี่ยเขาจะ ค่อยๆปริออกมาจากเนื้อมะเขือเทศนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วเราก็ พอปริออกมาแล้วนะครับเราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็แช่ในน้ำแข็งในทันที นะฮะเราจะไม่ทิ้งไว้ข้างนอกนะครับ เราตักออกมานี่ต้องรีบแช่ในน้ำแข็งเลย นะผ่านไปประมาณ 1-2 นาทีนะครับไม่เกินนะครับ ผิวเริ่มแตกออกมาแล้วนะ ครับเราก็จะนำมาแช่ในน้ำแข็งนะครับ น้ำเย็นจะจัดนะฮะ อันนี้ก็จะน็อกความร้อนของมะเขือเทศนะครับที่ระอุอยู่ภายใน จากนั้นนะครับ นี่ฮะ เราก็จะลอกเปลือก มะเขือเทศนะครับออกได้ง่ายๆแบบนี้เลย นี้สามารถที่จะนำไปทำสลัดก็ได้นะครับมะเขือเทศแบบนี้ ลอกเปลือกแบบนี้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับไปทำเป็นสลัด ใครที่ไม่อยากทานเปลือกมะเขือเทศนะครับ เราก็จะได้แต่เนื้อไป อันนี้เปลือกที่ลอกออกมาเราก็ไม่ได้ทิ้งไว้ไหนนะฮะเก็บไว้แล้วก็ เราจะนำไปทำซอสประเภท สต๊อกต่างๆนะฮะ brown stock brown sauce นะครับ นำไปใช้ได้ ไม่ต้องทิ้งนะครับแกะแบบนี้เลย นะฮะลอกออก นะฮะเปลือกทำเป็น brown stock นะฮะ brown sauce ซอสสำหรับสเต็ก เราก็จะแกะเนื้อครับเกือบ แกะเอาแต่เนื้อฮะ เอาเมล็ดข้างในออก นี่ครับ จะบี้ๆในน้ำก็ได้นะครับเราก็จะล้างเมล็ดออกไปเลย ตอนนี้เราจะเอาเมล็ดนะครับมารวมกันกับเปลือกของ มะเขือเทศเพื่อจะนำไปทำซอสตัวอื่นที่บอกนะฮะ นี้ได้เนื้อมาแล้วนะครับเราก็จะนำมาสับ มีแต่เนื้อมะเขือเทศนะครับก็จะสับหยาบๆนะฮะนี่นะฮะเขาเรียกว่าการคองกาเซ่ คองกาเซ่มะเขือเทศนะครับก็จะสับเป็นเตาๆแบบนี้ ก็ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำแบบนี้เราจะนำไปทำเป็นซอสมะเขือเทศนะฮะ เราก็เลยต้องเรียกกันติดปากว่าซอสคองกาเซ่นั่นเอง นะซอสมะเขือเทศหรือซอสคองกาเซ่ นี่แหละครับ เทคนิคการทำคองกาเซ่มะเขือเทศง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานสวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร